ค่ะในตอนนี้นะคะดรคะหนูนาก็อยากจะสอบถามอ่าดรว่าดรมีการบริหารองค์กรในระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าได้เป็นผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย สิ่งแรกที่จะทำคือเก็บกวาดบ้าน ขอจัดบ้านให้สวย สนามกีฬาด้านนอกด้านใน ต้องสวยงาม สถานที่ สนามหญ้า ความสะอาด ห้องเพลส ทั้งทุกอย่างห้องนงห้องน้ำขอเคลียร์ เสร็จแล้วพัฒนาบุคลากร คนกีฬาทุกคน จะต้องเข้าใจเพลงกาวกีฬา ต้องให้อยู่ในจิตสำนึกเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ แก้กองกิเลสทำตนให้เป็นคน ผลของการฝึกตนเล่นกีฬาสากลตะละลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศ กล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหน แข็งแรงทรหดอดทน ใช่ไหมคะ เหล่านี้ค่ะ ทุกคนที่อยู่ในวงการกีฬา เพลงของครูเทพค่ะ คือต้องให้มีการมีส่วนร่วม ลองไปอ่านอ่านเนื้อเพลงดูนะคะ กีฬาจะเกิดขึ้นได้ ทุกคนต้องมีวินัย มีจิตสำนึก และมีน้ำใจนักกีฬา สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำคนให้มีคุณภาพก่อน เสร็จแล้วสิ่งแวดล้อมบ้านภายในต้องสะอาด เพื่อที่จะพร้อมที่จะเดินหน้าอย่างรวดเร็ว เนื่องจากว่าตอนนี้ในระดับโลกนะคะ กฎกติกา เปลี่ยนเร็วมาก การกีฬาจะก้าวได้เร็วมากขึ้นอยู่กับสมาคมกีฬา สมาคมกีฬาต่างๆ ต้องให้เขามีส่วนร่วม ต้องเรียกเขามาขอคำแนะนำ แล้วเราจะเดินกันต่อไปได้อย่างไร ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้มีปัญหาจะถอดสมาคมจะถอดแห่งประเทศไทยกันทะเลาะเบาะแว้งกันมากมาย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย stakeholder หรือผู้ที่มีส่วนร่วมทุกคนเนี่ยมีส่วนสำคัญต้องเรียกมาคุย เพื่อการมีส่วนร่วมและก้าวหน้าต่อ ต่อไปอย่างรวดเร็วพร้อมๆกัน ประเทศไทยไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะคะทางด้านการกีฬาสังเกตได้ว่าเจ้าของทีมเจ้าของสโมสรฟุตบอลอาชีพเนี่ย เป็นหมื่นล้านแสนล้านถ้าเอามารวมๆกัน มีเงินค่ะเพียงแต่ว่าตอนนี้เป็นลักษณะของว่า ต่างคนต่างทำ พอไม่ได้อย่างใจกันก็ทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็ชิงตำแหน่งชิงอำนาจกัน ถ้าเรียกมาคุยกัน หันหน้ามาหากันนะคะ แล้วมาร่วมมือกัน แล้วการกีฬาแห่งประเทศไทยมีหน้าที่สนับสนุนส่งเสริม และควบคุมกำกับอยู่ในกฎมาตรฐานเดียวกัน ที่มีความเข้าใจร่วมกัน เราก็จะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือระยะแรกเลยเนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องของคน แล้วก็การทำความเข้าใจร่วมกันและสร้างการมีส่วนร่วม ระยะกลางนั่นคือการต้องทำละ ลงมือทำเพราะตอนนี้เรามีเรื่องของ Asian Beach Game ที่รออยู่ แล้วก็มี ไอ เอ็น โอ ซี เข้ามาประชุมในเมืองไทยนะคะ รวมถึงว่า FIFA World Cup เห็นอยู่ใกล้ๆนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะสร้างนักกีฬาเราอย่างเดียวนะ สังคมเราเนี่ยจะเตรียมพร้อมยังไง เพราะกีฬาตอนนี้ไม่ใช่เป็นแค่เหรียญรางวัล แต่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม การที่จะให้ประเทศไทยเป็นฮับ ของเอเชียเนี่ยฮับคำนี้ ฟังดูดี แต่ปรางทิพย์จะแปลตัวนี้ให้มันเป็นคำที่มันเป็นรูปธรรมคือ Sport Exhibition เลยหรือ Sport Trade เลย ถ้ามี FIFA World Cup เราไม่ได้เราไม่ได้ไปฟุตบอลโลกณนาทีนี้ สินค้าทางด้านฟุตบอลฟุตบอลเสื้อผ้าทั้งหลายแหล่ ให้เขามาซื้อที่เมืองไทย เพราะประเทศไทยส่งเสริมการท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะทำยังไงให้ สินค้ากีฬาต่างๆ มาขายที่เมืองไทยให้แบบบูมไปเลย ทุกอย่างอยู่ที่เมืองไทย เพราะว่านอกจากสร้างคนเกียรติภูมิของชาติแล้ว เศรษฐกิจและสังคมเนี่ยจากการกีฬาตอนนี้ในระดับโลกเนี่ยเร็วมากค่ะ และสำคัญมาก ทีนี้ sport marketing sponsorship การขายตั๋ว การซื้อขายตัวนักกีฬาทั้งหลายแหล่เหล่านี้ค่ะ เราต้องทันและเราต้องเร็ว นะคะ จะบริหารกันแบบสร้างแต่นักกีฬาที่จะไปเหรียญอย่างเดียว หน้าที่ส่วนหนึ่งก็ต้องทำเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องอะไรต้องทำให้ครบวงจรทุกด้านนะคะ คาดว่าทั้งระยะ ต้นระยะกลางและระยะยาวเนี่ยค่ะประเทศไทยจะเดินทางด้านการกีฬาได้อย่างครบวงจรคือนักกีฬาก็ชนะ นะคะ เศรษฐกิจสังคมก็ดีด้วย การท่องเที่ยวเชิงกีฬาก็สำคัญ เราต้องมองแบบบูรณาการทุกด้านนะคะ
ค่ะ ท่านผู้ชมคะและนี่คือวิสัยทัศน์ของผู้หญิงคนแรกนะคะที่ลงสมัครในการคัดเลือกในตำแหน่งนี้ ซึ่งวิสัยทัศน์ของดรปรางทิพย์เนี่ยถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ไม่ได้ครอบคลุมเฉพาะกีฬาอย่างเดียวนะคะ ยังครอบคลุมถึงเศรษฐกิจระดับชาตินะคะ แล้วก็การบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ต่างๆนะคะ ซึ่งถือได้ว่าถ้าดรเนี่ยได้ดำรงในตำแหน่งนี้แล้ว เชื่อว่าการกีฬาของไทยจะต้องนำพาเศรษฐกิจของไทยให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ